อาวุธปืนเคลียร์นะครับ ตอนนี้ มีแต่กระสุนเลเซอร์นะครับแบบนี้นะครับผมกดให้ดู มีกระสุนเลเซอร์อยู่เวลาผมกดไปปุ๊บเนี่ยจะมีแสงสีแดงนะครับกระทบเป้า ตอนนี้ ปืนปลอดภัยนะครับร่างกายทิ้งเห็นไหมครับไม่มีอะไรนอกจากแสงเลเซอร์ที่วิ่งไป ตอนนี้จะทำการ test นะครับผมยิงกระสุนเลเซอร์และฝึกซ้อมนะครับ ขอลอง test ก่อนนะครับ
Please, go to the firing line to start your practice.
5 นัดเรียบร้อยครับผม test เฉยๆนะครับ ทีนี้ผมจะให้คุณพ่อนะครับผมซึ่งอายุ 90 กว่าแล้วนะครับ ได้ทดสอบรีวิวนะครับ ยิงกระสุนเลเซอร์ตัวนี้ดูนะครับ พ่อครับรบกวนหน่อยครับ พ่อลองเลย ยิงที่เป้ากระดานนะครับพ่อ
อืม
ร่างกายได้เลยครับ ตรงไหนโอ้กลางเลยนัดที่6
เออ
โอ้ปอแม่นขนาดเลยอ่ะโอ้ จะได้นี่เอาบ่ต้องขึ้นลำป่ะบ่ต้องขึ้นลำอันนี้คือเขาซ้อมเขาง้างนกมาได้ก็ได้ครับ
เลย
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาแหมนัดหนึ่งเหรอโอ้เดี๋ยวกี้เข้ากลางเลย
ปุ๊บ
โอ้บอกฟุกป่อฝีมือครับ นี่โอ้กลางทำแล้ว
อืม
ทุกคนดูครับ พ่ออายุ 90 กว่าพ่อยิงนัดที่ 6 นัดที่ 7 นะครับ กลางเป้าเลยครับ
เออ
โอ้โหสุดยอด งานนบนะครับป่อ
ไม่ดีละพลาดไปละ
ครับผ่านไปแล้วครับ
อืม
ป่อหูตัว
ไม่ต้องไม่ต้อง
มาต้องครับป่องานนบมาได้นี่ นัดที่ 8โอ้เวลาหมดก่อน ตั้งไว้ที่120 วินาทีนะครับ
อืม
อันนี้ reset ใหม่ เวลาเดินละ5วินาทีอันนี้ป้อเริ่มใหม่เลยครับ
เออ
นัดแรก10 นัด120 วินาทีเท่า2นาทีเทียบเท่า2นาที ป่อเร่ง โอ้อยู่บนมาเป็นยัง
ไปไง
ครับบนขอบได้ครับ
กระชากก็มันต้องกระชาก
เอาเป้าอ๋ออะไรสองไม้ละ
กระชากก็
เอาไปต้องกระชากครับแค่ง้างนกครับ
นั่งนกอย่างเดียว เหมือนแต่ก่อนเรา รู้สึกมือเหมือนแต่ก่อนละ
ครับอันที่สองอยู่มุมนี้ ง้างนก
นั่งนก
อยู่ข้างบนครับ
ไปละสองนัดแรกดีเนาะ
<laughs> สองนัดแรกดีมือนิ่งๆรอสองนัดแรกอ่ะ
มือเหมือน <coughs> มือที่มันดีอย่างนั้นก่อน
มันนิ่งไปยังพอมีแห้งได้ครับ แต่ก็โดนเป้าอยู่นะโดนอยู่ครับ เดี๋ยวผมง้างให้ครับ ง้างนี่ เอาไว้ข้างล่าง
เป็นตา
เป็นตา ครับก็จบไปแล้วครับสำหรับกิจกรรมยามว่างในครอบครัวนะครับ ให้พ่อได้บริหารนิ้วนะครับยกข้อแขนอะไรกันบ้างนะบริหารสายตาก็สนุกกันไปครับก็จะเป็นการฝึกที่ปลอดภัยอย่างหนึ่งนะครับผมสามารถฝึกในบ้านได้นะครับผม ก็ อยากให้ทุกคนนะครับได้เรียนแบบนี้นะครับผมถ้าสนใจนะครับติดต่อมาได้นะ <laughs> เรียนยังไงก็ว่ากันอีกทีเนาะก็เนี่ยแหละครับผมมันเป็นอะไรที่เราได้ฝึก ได้ทุกที่นะครับภายในบ้านของเรานะครับแต่ว่าต้อง เคลียร์ปืนให้ปลอดภัยก่อนนะครับอันดับหนึ่งนะ เราสามารถฝึกมุมไหนของบ้านก็ได้นะครับผมเป็นกิจกรรมสังสรรค์สันทนาการสนุกสนานภายในครอบครัวนะครับ ได้นะครับผมก็สำหรับคนที่ชอบชื่นชอบเหมือนกันนะครับ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสนุกๆแบบนี้นะครับไว้โอกาสหน้า ก็จะทำคลิปอื่นๆมาอีกเรื่อยๆนะครับผมและเหมือนเดิมครับก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอขอบคุณครับบ๊ายบาย